ข้าอะไรก็พอแล้ว
ทำอะไรทำอะไร ปล่อย เอา
โอ้ย
นี่
เอาเอาขอบคุณขอบคุณ
สิบหกสิบเป็นไง รถเป็นไง เขาไม่ได้ทำได้แค่ตัวเดียวนะ
ขอบคุณหลาย
เออแม่งสวยจริงว่ะ เอาแค่นี้
โอ้โห
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
เฮ้ยเนี่ย เรียบร้อย
ยังไงยังไง ไปไหนเหลืออะไรครับ
สิบเจ็ดสิบเอง
เฮ้ย
เอาเบรกกันเบรกกันเบรกกัน
เอาจริงแล้วมันห่างเยอะนะ
เออแค่นี้ละ
เอาจริงแล้ว
เอ้ย โอ้ย
สิบเอ็ดสิบเจ็ด
แค่นี้เอง เอ้า เฮ้ยเฮ้ย ยังไง
เล็กแปลกลับบ้าน ยังไงครับ
แปด
ดีไหม
สิบเอ็ด
มองมาแล้วนะ
สิบแปดสิบเอ็ด
เอา ยศ แก้ก่อน เอ้ย
รีบไปแล้ว ย่อย่อ
ยังไงอ่ะ
ว้าวง่ายเลย
เออ
สิบสองสิบแปด
โทษที อะไร ป้าบ เอ้ย
สิบเก้าสิบสอง
ดูดิ จับไม่อยู่ เอามา
สิบเก้าสิบสอง
อะไรวะ เออยศ แล้วเอา
เอาเลยพี่
เอ
โ
อ
ดีนะมันจะရှိတယ်အဲ့ ရှစ်ပါကျူကျူကျော်တီးတယ်
สามสิบเก้า
แน่แน่
โอ้โห
ยี่สิบสิบสาม มันกระดาษนี้ไปไหนต่อ
อะไรสู้ไม่ได้วะ
หลัง
หลังเอา
ย่อย่อย่อ
ยังไงยังไง
เรียบร้อย
นี่
ไป
จะนัดทุกคนเลยว่ะ
เอ้ย
ไม่ไหวแล้วปนลาแล้ว
ตายอ่ะเลย หมด
ไม่ใช่ไหม จะจิเลยใช่ไหม
เมื่อก่อนก็อ๋อไอ้ที่ลืมจิกเข้ารู
ไม่จบเลย
นาน
นั่นแหละ
ว่าลืมไป
โอ้
เอายัง
เดี๋ยวนะครับไปดู
ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเสิร์ฟรอ เดี๋ยวเสิร์ฟรอ
สูงหน่อยนึงอ่ะได้แล้วล่ะ เอาก่อนเอาก่อน เอา
ยิ่งกว่าวอลเล่อีก
นี่ก็สูสีนะ
ไปได้เหรอ
ขอได้
เอายัง เอายัง
เอาแล้ว
ไอ้เหี้ยคักกันเอง ไอ้จิ๊บฝ่าย
ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
เนี่ย ออกสตาร์ทให้เขานำตลอด
เฮ้ย พ่อย้ายหนักหนักเลยนะ
เออ
บู บู
ว้าย
บูเอ้ยโยสกับไปเอามาสกับ
นี่
พูดอะไร
เดี๋ยวยึดตึงเตอร์ยึด
ฮะ เฮ้ย เฮ้ยมีสุยด้วย
สามศูนย์
อะไรวะ เบียร์เล่นกูแล้ว
สี่ศูนย์
ฮะ
เอาเอาแบบนี้อีกลุง โอ้โห ไม่ได้อ่ะ
ว้ายโดนชนกูอีกแล้ว
ลงครับ
ห้าศูนย์
แปดศูนย์ออกนะ
เฮ้ย
เกมศูนย์อ่ะ
โอ้ย
ไม่ออกศูนย์ยังได้อ่ะ
ไม่ออกไม่ออก
หน้าบอกหน้าบอกศูนย์อ่ะ
เออ
เดี๋ยวจะลือเยอะเลย
เรียบร้อย สวยโอ้ย
โอ้ย มีบล็อกกับเขาด้วย
ไม่ถ้าไม่เบิ้ลหน่อยเฉยแล้วตรงนี้
ใครดึงบล็อกไว้เมื่อกี้ อะไร
ห้า
โอ้ย ไอ้ที่ผายไปไงไปเลย
เอ้า
เข้าไป
นี่
ผมอีกคนสิ
มันตัวเบาน่าจะหยิบถีบลง
ผมไม่ตัดส่วนนะ
เออ
กดไงกดไง
ผมไม่ตัดส่วน
กดเยอะ
ผมไม่ส่วนอ่ะที่เราช่วยอ่ะผมไม่ส่วนได้นี่
ไอ้ที่
แล้วพุ่งเราไปเนี่ย
เป็นไงเออ โอ้
ไอ้เหี้ยมง
ไปดิ
เรียบร้อย
ดีแบบรถก่อน
สี่ห้า
ดีนั่นไม่ถนัดข้างเนี้ย
ไป
สวยโอ้
ย
ไข่วะเนี่ยไข่วะเนี่ย
สิบลูกเขาลูกด้วย
สิบสี่แล้ว
ไป
สิบลูกเขาลูกเว้ย
มึงก็พอไป
สิบลูกเขาลูกเว้ย
ไม่พอดีสักทีไงวะ
แรงแรงเยอะแรงเยอะ
มันตกก่อนไหมเมื่อกี้ นั่นแน่
เฮ้ ย
หกเท่า
ใจเย็นใจเย็นหยอดบ่อยให้เราน่ะ แรม
เจ็ดหก
อ่ะเอาละเออ เอาละ
เอาอย่างเงี้ยนะแรงเยอะแรงเยอะ
ขาดแล้ว
เจ็ดเท่า
หยุด ขาดแล้วหยุด
โอ้โห
ยกทีนไม่พ้น
เรานึกว่าอะไรขาด มาคนสุดท้าย
เล่นแล้วครับเล่นครับเล่นครับเดี๋ยวกลางสนามซ่อมเองครับ
แพทย์สนามจัดการแพทย์สนาม เท่าไหร่แล้วเว้ย
ฮะ
เท่าไหร่แล้ว
เจ็ดเท่า
เจ็ดเท่า
อ๋อโอเคอ่ะสนุกสนาน
สวยเว้ยเฮ้ย
แปดเจ็ด
เบื่อไม่กูออกจากมุมเลย เฮ้ย จ้า
นี่อ่ะ
โอ้ยเย้
แปดเท่า
พูดง่าย
วิ่งล้วงไม่ทันเลยเจอไง
เห็นพระเอกวิ่งปื๊ด
สวย
ออก
เฮ้ยครับผม
ออก เก้าแปด
โหวันนี้ได้หลายเกมเนี่ย
အဲ့လို တူတယ် ခေါ်အာ ငဝီနေ ပါရော
เล่นแต่วันไง อย่างวันอย่างนี้
ယာဝီနေငဝီနေအဲ့လိုငဝီချေတော့ငဝီခါမှာရော
อื้อหือตัวส้น
อึ๊บโอ้โห
อืม
สวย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 เข้าข้อ
ไม่เป็นไร
สิบแปด
เข้าข้อครับ
ดีเนี่ย
จะถอยมาเอา โดน
ปึ้ง โอ้ย ไปชัก บู
ดี
โอ้ยบล็อกสวย
เอกสวยเอกสวย
สิบเอ็ดแปด
วิ่งออก
เดี๋ยวมีเดี๋ยวว่าสิงห์ทองส่งไปเดี๋ยวส่งไปสองทีม
ฮะ
อ้าวก็
เรา
ฮะ
เดี๋ยวส่งไปสองทีม
ไปเลย
เออ เดี๋ยวรอมันให้หายก่อน
มีเวลาป่ะหรอ
จริงเดี๋ยวส่งสองทีม
สองแปด
เรายึดเนาะส่งสองทีมเนาะส่งทีมหนึ่งส่งนี่ทีมหนึ่ง สู้เขา
โอ้ย
ไปเอง โอ้ยค่อย มาเข้าไปปุ๊บ
โอ้โห
สวย
ไม่โดน
สิบสามแปด
แล้วก็นึกว่าจะแรง
อืม
เดี๋ยวให้มันแก้ไขใหม่ให้มัน
โอ้ย
โอ้ยไปเลยกู
ก็ดีเดี๋ยวผมนี่แหละ
สี่แปด
นายุทธต้องแก้ไขใหม่
เป้าเวลายก
ให้มันเล่นสองลูกตั้งให้ลูกนึงให้ทำลูกนึง
กลัว กลัวข้ามก็เบาเลยฮะ
เราไปเล่นเขาคนเดียวสามลูกไม่ได้
เร็ว
เต๋า
เออ ดี อึ๊บ
ว้าว
เก้าสิบสี่
ส่งบ้านสวนสองทีมแม่งเลยฮะทีม เอ ทีม บี เนาะ
စိုက်တယ်လေးအဖြစ်
ไปเล่นกันหนุกหนุก
စိုက်တယ် လေးစိုက်တယ်လေး ပြစ်တင်
เก้าสิบสี่
ညပြစ်တင်
มันตกก่อนใช่ไหม
ไปเลย
สิบห้าเก้า
เอกถามไม่ตีเริ่มเมื่อไหร่ส่งไปเลยสองทีม
ချင်းခါ တော့မဟုတ်ချင်းကောတော့မဟုတ်
อะไรเริ่ม
บ้าดิ
เขาก็เตะกันทุกวัน
ไม่เอาเล่นเอาเล่นนั้นเล่น
เขาเวลาประกวดเขามีเทศกาล
เออเขาประกวด
ห้าเก้า
ไม่ต้องประกาศ
เอ้า ผมนึกว่าท่านจะเอาอีกเห็นเคยเอาไง
หกเก้า
มันจะขึ้นไปตีแล้ว
โอ้บอกสิ
ปล่อยเลย
เฮ้ย
เล่นเล่นเล่น
ได้ไหม
ตาย
มาไม่ถึง
ตาย
สิบหก
လုံးမ လည်းခေါင်းနဲ့လိုက်လာလို့နေတင်လိုက်တာရှစ်တယ်ခေါင်းလောင်
ไป โอ้ไอ้เหี้ยตีไม่ได้นะวันเนี้ย
มันย้อยลง
สิบเจ็ดสิบ
ปากว่า 要吃了
สูงหน่อยอย่างเดียว
สิบเอ็ดสิบเจ็ด
我们地方没通到。
ไปแล้ว
ไปแล้วสบาย
ถ้ากูโยนดีๆก็จบเลย
สิบสองสิบเจ็ด
ลำพังแค่โยนก็เสียสิบลูกอะ เนี่ย ทำไม
แปดสิบสอง
ปล่อยให้หลุดมือเลย
ชักกันเองเท่าไหร่นะ
สิบแปดสิบสอง
โอ้เยอะจัง
ว้ายมันเป็นยังไงวะโดนแต่ส้น
ไอ้เสื้อแดงเองต้องเปิดให้นี่มันเล่นมั่ง เก็บลูกสองลูกก็เปิดให้นี่มันเล่น
สิบสามสิบแปด
หลุดไปเลย
หลุดไปเลย
ว้ายว้าย
ตายเลยเนี่ย
ကျော်ရနော်ဒီအဲ့ရှော့တပြချောက်ပဲဟောတော့ပြေလို့ရတယ်ကြကြလေးမတ်တယ်လေအေး
หลุดไปเลย
ทะลุเน็ต
สิบเก้าสิบสี่
ကြောက်ဒီဒီကျော်
เอา
ยี่สิบสี่
จ้า
เกมแล้ว
เป็นนานแล้วเกินแชมป์เนี่ย
ปกติเราล้มได้นะ
เออ เฉพาะโยนเสียก็เป็นสิบลูกแล้วเนี่ย
ถ้าหลังผมไม่เมานะเรียบร้อยไปแล้ว
เออ
เปลี่ยนตัวหลังไหมล่ะ
เออเปลี่ยนตัวหลังจะเปลี่ยนตัวหลังจะตั้งมันตั้งอยู่
เดินไม่ไหวแล้วจะไปเปลี่ยนตัว
นี่เสียนี่นี่เสียน้องสอบอยู่ นี่เสียน้องสอบอยู่ก็ก็มา
โยนเลย
เพราะ
ผมจับลูกผมจับไม่ถูกตายเลย
จับลูกจับอยู่
นี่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  ต่ำไว้พี่
โอ้ย
สูงหน่อย
เอ้า
พอได้พอได้
ไม่ดิ
ทีที
เอ้าตายตาย
เดี๋ยวเอาจริงไม่ข้าม
เฮ้ย ลงมาเลย
อ้าวเลย
เลย แรงแรงที่รอมันแรง แรงกว่านี้
เอ้าลงมา
เอาแล้วนะ
อ้าว
สนสน
ดูนี่ อะไร
รอทันแบ็กอยู่เนี่ยรอทันแบ็กอยู่
โอ้ยอยู่ดูถูกทางด้วยเนี่ยดูถูกจุดด้วย
ไม่ปั่นเลยอ่ะ
ไม่รู้
ไม่ได้
หนึ่งเท่า
เนี่ยยายเนี่ยยาย
เข้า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 
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกไม่โทร
ยึดยึดจับฟอเลย
จับฟาวเลย
ห่างไหมห่างไหม
ว้าว
ห่าง ตามไปหน่อย
สองหนึ่ง
ไม่
ผิดแล้วนะตะกี้เนี่ย
เอ้าเข้าตัว
เข้าตัว
ตะกี้เนี่ยผิดแล้วนะ
เป็นเหมือนกันนะนึกว่าเป็นคนเดียว
สองเท่า
เร็วเร็วเร็ว นี่ไง
อะไรนะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมา
ออมเสาออมเสา
เหรอ
สามสอง
ไม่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 
ไม่เสียไม่เสียเราคอม
ต่ำว่ะต่ำไปต่ำมา
โอ้ยแค่เลยตัวยี
นี่ไง เฮ้ยมาแล้ว
อ้าวข้ามเฉย
โอ้
นี่แหละจอ
ยดันออกอีก
มาแล้ว
โอ้ตั้งแต่เบาๆก็เรียบร้อยแล้วน่ะ
เนี่ยถ้าเราจะไปเล่นกับเขาใช่ไหมที่นู่นนะหนึ่งสองสามตีเลยหนึ่งสองตั้งตีเลยเล่นสามคนเล่นคนลูก
เล่นสามคน เดี๋ยวจะพาไปแข่งเขา
เดี๋ยวส่งมาประกวดนี่เดี๋ยวใส่เสื้อเข้าไปเลยคนละตัวเลย
เดี๋ยวเปิดได้เดี๋ยว
สี่สอง
เดี๋ยวเป็นสปอนเซอร์ให้
เอ้าสวยครับเปิด
เอาตั้งสิครับ
เข้าตัวป่ะยศ
ห้าสอง
ได้นะ
ห้าสอง
โอเคโอเค
มันพุ่งไหมป่ะ สวยมากโอ้โห
โอ้ย
ได้ไหม พอดี
สามห้า
เอา
หนึ่ง
ดี
สองเอาตีดิครับตีดิครับว้าย
ได้ครับ ได้ก่อนได้ก่อน
หนึ่ง
ห่างตีไม่ได้
สวยสวย สวยดิ โดนเน็ตโดนเน็ตครับ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ไกลโอ้ย
โดนเน็ต
โอ้ย
ห่าง
หกสาม
อืม
ตามไป
สี่หก
นี่什么？不对外做一个到你的可能。